ราคาพิเศษของ A to Z ที่จัดวันละสี่รอบนะคะ จัดวันละสี่รอบค่ะ รอบนี้รอบสามนะคะ รอบสามโอ้โหคนมุงเยอะ เพราะว่าของถูกนะคะ ของถูก ถูกและดี A to Z จัดให้นาทีทองนะคะสองตัว สองร้อย บาทค่ะ สินค้าราคาพิเศษของ A to Z นะคะ รอบนี้รอบสาม มีไซส์ S M L X L ครบนะคะ ต้องไปดูด้านในเอาเองนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าหมดเวลา ราคาจะกลับมาสู่ราคาปกติ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททันทีค่ะ ณ ตอนนี้ สอง ตัว สองร้อย บาทยังมีเวลาอยู่นะคะ เชิญลูกค้ามาดูสินค้าราคาพิเศษของ A to Z ได้เลย รับรองว่าคุ้ม ถ้าไม่คุ้มจริงนะ เราไม่สามารถขายได้เยอะขนาดนี้นะคะ และดีจริงๆค่ะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลายเก๋มากๆ แล้วก็มีไซส์ S M L X L ครบเลยนะคะ เป็นสินค้าราคาพิเศษของ A to Z นอกจากว่าเป็นสินค้าราคาพิเศษโซนนี้แล้ว เรายังมีสินค้าราคาสุดพิเศษทั่วฟลอร์เลยนะคะ ที่เป็นของ A to Z ค่ะ เชิญลูกค้ามาที่แบรนด์ของ A to Z ได้ถึงวันที่ แปด มกราคมนะคะ